อีกหนึ่งโครงการครับที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมมาร่วมกันประหยัดพลังงานนะครับโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะครับก็เชิญชวนประชาชนร่วมในกิจกรรมรวมพลังหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ปีสองนะครับก็จัดบูธในงานบ้านและสวนแฟร์ Midyear สองพันสิบหก นะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับก็มีการเปิดบูธกิจกรรมอย่างเป็นทางการโดยดร.ทวารัฐ สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานเป็นผู้กล่าวเปิดนะครับกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นภายใต้แคมเปญรวมพลังหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ปีสองถามว่าทำอะไรบ้างกิจกรรมนี้ก็คือเชิญชวนประชาชนเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED ครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดไฟสูงนะครับรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพมีฉลากเบอร์ห้าพร้อมทั้งรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจในการเลือกซื้ออุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนำหลอดเก่ามาแลกหลอดไฟ LED ขนาด แปด วัตต์ฟรีรวมถึงคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจแล้วก็นักร้องดีกรีเหรียญรางวัลนะฮะอย่างคุณเก่ง The Voice ก็มาร่วมรณรงค์ประหยัดไฟแล้วก็สร้างสีสันในงานด้วยเดี๋ยวเราไปฟังผอ.ทวารัฐพูดถึงงานในครั้งนี้กันครับ
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพกระทรวงพลังงานนะครับให้ความสำคัญกับการใช้ไฟฟ้าและการใช้พลังงานในบ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะการใช้พลังงานในครัวเรือนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นการใช้ไฟฟ้า ในครัวเรือนถึงต้องการคนที่มีความรู้สามารถที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงานได้ปัจจุบันเราพยายามที่จะสร้างเครือข่ายพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายพันธมิตรที่เป็น ห้างสรรพสินค้าต่างๆที่มี outlet ในการขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับปัจจุบันเราเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วสิบห้างนอกจากนั้นก็จะมีโครงการที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี สนับสนุนหน่วยงานภาครัฐในการที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดไฟ LED เรื่องเครื่องปรับอากาศนะครับจะพยายามส่งสัญญาณว่าถ้าหากเราเปลี่ยนคราวนี้อาจจะต้นทุนสูงหน่อยนะวินาทีนี้นะครับแต่ว่าในระยะยาวจะสามารถประหยัดพลังงานและคืนทุนได้ครับก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับถ้า อยู่ระหว่างแนวคิดในการที่จะปรับปรุงบ้านของท่านนะครับถ้าหากต้องการไอเดียใหม่ๆเนี่ย แวะมาที่งานบ้านและสวนแฟร์ Midyear แล้วแวะเยี่ยมบูธของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ในบูธของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเองก็จะมีการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนอุปกรณ์ประหยัดพลังงานโดยเฉพาะเรื่องของหลอดไฟ LED แล้วก็เครื่องปรับอากาศ ที่แบบเป็น Air Inverter นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาแวะเยี่ยมชมงานนี้ครับ